สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ใครที่บอกว่าตัวเองเนี่ยนะคะ ไม่เคยสามารถที่จะควบคุมความหิว ควบคุมความโหย หรือว่าควบคุมความอยากของตัวเองได้ โดยเฉพาะเมื่อเวลาเห็นเนี่ยแหละค่ะ ของสิ่งนี้ที่อยู่ข้างหน้านี้ แม่เห็นแล้วมันต้องกิน เห็นแล้วมันอยากกินนะเห็นแล้วต้องเข้าไปหาผู้ไม่หาทำยังไง กินทีนึงต้องกินให้หมดนี่เลยค่ะ นุ้ยก็เลย นี่ทำตัวนี้ขึ้นมาตัวช่วยนะคะเอสชัวนะคะ ตัวนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร ตัวนี้ค่ะ ช่วยในการบล็อกแป้ง บล็อกน้ำตาลนะคะ และทำให้เราเนี่ยอิ่มนาน และทำให้เราเนี่ยกินของพวกเนี่ยได้น้อยลงด้วย ง่ายๆ วิธีง่ายๆ คืออะไรคะ กินนี่เลยค่ะเอสชัวนี่หนึ่งแคปซูลปุ๊บเข้าไป ปึ๊บ ก่อนมื้ออาหารนะคะ หรือว่า ก่อนของหวานที่เราอยากจะรับประทาน เท่านี้เลยค่ะ แล้วเราก็นี่เลยค่ะคุณผู้ชม เราก็ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กินเข้าไป เชื่อไหมคะ เราก็จะกินได้ในปริมาณที่แบบไม่ได้เท่าเดิม แล้วความอิ่มของเราค่ะ จะอยู่ได้นานขึ้น คือแบบช่วงบ่ายๆเราก็จะไม่ได้แบบ อยากกินอะไรสักอย่างนึงอะแต่นึกไม่ออกอะแก กินอะไรดีอะ ชานมไข่มุกมา เออดี ชานมไข่มุกอะไรเงี้ย จะไม่เกิดขึ้น จะแบบกินอะไรดีอะ เฮ้ย หรือว่าเค้กสักชิ้นไหมเออ เค้กสักชิ้นจะไม่เกิดขึ้น เขาจะช่วยเราควบคุมความหิว ควบคุมความโหยของเราเนี่ย ได้นานยิ่งขึ้น เราก็จะกินแบบหิวนะคะ กินได้ประมาณแบบ 3-4 คำ แล้วก็แบบพอแล้ว พอชื่นใจอย่างเงี้ยนะคะ หรือข้าวอย่างเงี้ย เราก็จะแบบไม่ได้ตะโบมกินแบบหู 3-4 จาน หรือแบบกิน2จานอะไรเงี้ย ไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว เนี่ยแหละค่ะ ก็คือตัวช่วยนะคะเอสชัว ช่วยจริงๆ ช่วยได้จริงๆจ้ะ